สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ จะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ อุ่นน้ำเต้าหู้ขายนะครับ นะครับ แบบประหยัดนะครับ เราก็ใช้หม้อที่เราทำน้ำเต้าหู้ ทุกวันนะครับ อุ่นขายได้เลยนะครับ เราจะต้องมีหม้อนะครับ หม้อที่เราทำน้ำเต้าหู้อย่างน้อยก็ต้องมีใบสองสามใบเลยนะครับ จะเป็นหม้ออะไรก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ถ้าเรานำไปขายนะครับ ให้แนะนำตัวที่ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ให้เป็นสเตนเลสนะครับ จะดูดีกว่านะครับ นะครับ ถ้าเรานำไปขายนะครับ ให้เราใส่หม้อสเตนเลสนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ นะครับ เราจะใช้หม้อนะครับ หม้อสองใบนะครับ ใบข้างล่างนะครับ ให้ใส่น้ำนะครับ จะเป็นหม้อแบบไหนก็ได้นะครับ หม้อแกงหรือหม้อแบบไหนก็ได้นะครับ นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ที่ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ให้ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แต่พยายามอย่าให้หม้อมันติดตูด หม้อตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดตูดนะครับ ก็ใช้พวกส้อมพวกช้อนนะครับ รองนะครับ รองตัวนี้นะครับ ให้เอาเป็นพวกส้อมหรือว่าพวก อะไรก็ได้นะครับ รองนะครับ ไม่ให้ไม่ให้หม้อตัวนี้มัน ติดนะครับ ไม่ให้มันติดตัวนี้นะครับ หม้อตัวตัวแรกให้ใส่น้ำนะครับ ตัวที่สองให้ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ การอุ่นขายนะครับ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไหม้ตูดนะครับ ให้ใช้ให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้แบบ แนะนำแบบ เรามีหม้ออยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ประหยัดต้นทุนอีกนะครับ ก็จะมีหม้อหม้อที่เขา สลับอุ่นก็มีขายนะครับ แต่ จะให้แนะนำแบบนี้ก่อนนะครับ มือใหม่นะครับ ให้ใช้หม้อที่เรามี ก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำเปล่านะครับ ตัวนี้ใส่น้ำเต้าหู้ ตัวนี้ใส่น้ำนะครับ ให้ให้เป็นแบบนี้นะครับ ที่จริงแล้วถ้าได้แบบนี้ก็จะดีนะครับ เพราะตัวนี้ก็ ทำน้ำเต้าหู้นะครับ สองใบนี้ทำน้ำเต้าหู้นะครับ ถ้าขายเราก็ใส่ตัวนี้นะครับ เอาไปอุ่นขายตัวนี้นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำนะครับ นี้ก็ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ส่วนเตาแก๊สนะครับ แนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ จะสะดวกและก็ง่ายรวดเร็วนะครับ นะครับ ให้เป็นเตาที่เป็นสองจังหวะแบบนี้นะครับ นะครับ เราไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ เรา spark เอาเลยนะครับ เรา spark เอาเลยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่เมืองไทยก็มีขายเยอะแยะนะครับ เตาแบบนี้นะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรง ที่มีรูแก๊สขึ้นนะครับ ให้เอาแบบกว้างๆนะครับ และให้เราเลือกเอาแบบกว้างๆนะครับ เพราะว่ามันจะเดือดเร็วนะครับ เราการเราใช้ทอดปาท่องโก๋ก็จะดีนะครับ เตากว้างๆแบบนี้นะครับ จะดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ spark แบบนี้นะครับ spark แบบนี้ง่ายนะครับ เราเบาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเปิดแบบนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราใช้ อุ่นนะครับ เราอุ่นน้ำเต้าหู้เราก็ใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามัน น้ำมันเดือดแล้วเราก็เบาไฟอย่างนี้นะครับ อุ่นนะครับ จะง่ายและสะดวกนะครับ เตาแก๊สแบบนี้นะครับ จะสะดวกกว่านะครับ ครับ ครับน้ำเต้าหู้นะครับ มาดูน้ำเต้าหู้นะครับ เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องทำ อ่าตีหนึ่งตีสองตีสามหรือเที่ยงคืนนะครับ เราทำตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราว่างนะครับ เราว่างตอนไหนเราเราเราจัดตารางเวลาเรา นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วทำให้เย็นเร็วทำให้น้ำเต้าหู้เราให้เย็นเร็วที่สุดนะครับ นะครับ การที่ทำให้น้ำเต้าหู้เย็นเร็วที่สุดก็มีอยู่สองวิธีนะครับ คือหนึ่งเอาพัดลมเป่านะครับสอง ก็เอาน้ำเต้าหู้ไป อ่าน็อกในน้ำเย็นนะครับ นั่นเองนะครับ แล้วก็ กรองนะครับ แล้วก็มาใส่ขวดแบบนี้นะครับ หรือจะใส่ถังใส่ขวดก็ได้นะครับ ถ้าใส่ขวดแบบนี้จะง่ายในการเก็บนะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ นี่เข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทำให้เย็นเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็กรอกใส่ขวด นำเข้าตู้เย็นนะครับ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ อันนี้อันนี้น้ำขิงนะครับ อันนี้น้ำขิง อันนี้น้ำเต้าหู้นะครับ พอเราทำเสร็จเราก็จะทำให้เย็นเร็วที่สุด เราก็กรอกใส่ นะครับ ถ้าเราจะขายเราก็เอาไปอุ่นขายไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่ถังไปนะครับ ใส่ใส่ถังไปนะครับ ไปอุ่นขายแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้อุ่นขายไม่ยากครับ แต่ตัวนี้ ก็อุ่นขายแบบที่แนะนำไปนะครับ เราใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ ขายไม่หมด นะครับ เราก็ เอากลับมาแช่ตู้เย็นนะครับ แต่ตอนที่เราเอาไปขายนะครับ เราก็ใส่ถังใส่ถังน้ำแข็งไปนะครับ เราจะอุ่นไปทีละ อ่าเราก็ดูว่า ลูกค้าเรามีเยอะมีน้อยนะครับ นะครับ ถ้าเราขายไม่หมด เราก็ เอากลับมาขายวันใหม่ได้นะครับ หรือเราไปทำน้ำเต้าหู้ก็ได้นะครับ น้ำเต้าหู้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แนะนำแบบนี้นะครับ แนะนำทุกอย่างต้องเข้าตู้เย็นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้น้ำเต้าหู้นี่น้ำขิงนะครับ นะครับ หม้อของเรานะครับ ก็ใช้หม้อที่เรา ทำ น้ำเต้าหู้ประจำนี้นะครับต้องมีหม้อหม้อแบบไหนก็ได้นะครับวันนี้นะครับหม้อแบบไหนก็ได้นะครับที่มันใส่น้ำได้แล้วก็ใส่ตัวนี้ซ้อนเข้าไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับน้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้น้ำขิงนะครับเราจะบรรจุใส่ขวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าจะขายเราก็จะขายเย็นก็แบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้ดีอย่างนะครับดีนะครับแบบนี้คือเขาซื้อไปนะครับเขาซื้อไปเขาจะไปอุ่นกินตอนไหนก็ได้นะครับเขาจะไปใส่ตู้เย็นเขาจะไปอุ่นกินตอนไหนก็ได้ครับเขาจะไม่กินตอนนั้นก็ได้แล้วไปจะอุ่นกินหรือเขาจะกินเย็นก็ได้นะครับ แบบนี้ดีนะครับจะอยู่ได้หลายวันนะครับ นะครับเราขายทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ นี่นะครับน้ำเต้าหู้นะครับ นะครับเราจะบรรจุอย่างนี้เลยนะครับให้เรามีตู้เย็นแบบนี้ไปเลยนะครับ ตู้เย็นต้องเฉพาะนะครับ จะดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ตู้น้ำนะครับพวกน้ำเต้าหู้น้ำขิงอะไรอย่างนี้นะครับเราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับ นะครับตู้ตู้โค้กพวกตู้โค้กอย่างนี้นะครับใส่น้ำนะครับ นี่นะครับ จะเก็บแบบนี้เลยนะครับเราไม่จำเป็นว่า เราจะต้อง ตื่นมาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะครับถ้าทำแบบเมื่อก่อนนะครับถ้าทำแบบสมัยก่อนนะครับท้อนะครับท้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่างตอนไหนเราทำตอนนั้นเลยนะครับว่างตอนไหนเราทำตอนนั้นเลยนะครับแล้วเราเก็บใส่ตู้เย็นนะครับ ออกอุ่นขายได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้เหมือนกันนะครับ อ่าบางบางบางท่านบอกว่ามันมีปัญหาเป็นตัวอย่างนั้นอย่างนี้ครับที่เป็นตัวนะครับเพราะว่า ใส่น้ำน้อยเกินไปนะครับใส่น้ำน้อยเกินไปมันก็จะเป็นตัวนะครับ ให้ทำไปตามสูตรที่แนะนำนะครับจะไม่มีคำว่าเป็นตัวนะครับจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ จะอยู่นะครับ นะครับให้ใส่ตู้ไว้แบบนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดูเต้าหวยนะครับเต้าหวยนะครับเต้าหวยของเรานะครับที่ทำเมื่อคืนนี้นะครับ เต้าหวยนะครับ นี่นะครับน้ำขิงนะครับน้ำขิงเราก็ต้องไปอุ่นนะครับ นะครับ เต้าหวยนะครับเต้าหวยของเรานะครับ นะครับ เต้าหวยก็จะประมาณนี้นะครับเต้าหวยนะครับ ก็ใส่ถุงแบบนี้นะครับ เป็นนะครับนี่คือเต้าหวยนะครับ อันนี้น้ำขิง อันนี้น้ำขิงเฮาเฮ็ดใส่ใส่แล้วเฮาก็ใส่ขวดใส่ตู้เย็น บัดสิขาย เอามาตั้งไฟ เอามาอุ่นไฟ เอามาตั้งไฟ ให้ให้ให้ตัวนี้ร้อน ตัวนี้เย็น ตัวนี้ร้อน ตัวนี้เย็น อันนี้ตัวนี้ไปอุ่นบ่ได้ ตัวนี้ไปอุ่นบ่ได้ ถ้าอุ่นแล้วมันมันสิมันมันสิมันสิเละ ตัวนี้อุ่นบ่ได้ เฮาเฮาตักใส่ถุงแบบนี้เฮาสิขาย แต่ว่าตัวนี้ต้องร้อน ตัวนี้ต้องร้อน บัดเฮาตัก
แม่เนี่ยบ่ได้เฮ็ด
บัดบัดเฮาเฮาตักเฮาก็ตักตัวนี้ใส่ถุง เฮาตักตัวนี้ใส่ถุง แล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำขิงร้อนๆใส่น้ำขิงร้อนๆขาย สีเด้อครับ นี่ตัวนี้ต้องต้องเฮ็ดตัวนี้ต้องเย็นมันจังสิได้
เช็ดอย่างไรสั้นที่
นะครับ อันนี้ปางโกนะครับ อันนี้ปางโกนะครับ อันนี้อันนี้ปางโก อันนี้ปางโก อันนี้ซาลาเปาทอดนะครับ เราจะใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้นะครับ นะครับ แป้งที่ใส่ตู้เย็นนะครับ ถ้าเราจะทอดนะครับ เราจะต้องปูในกระดานนะครับ นานนะครับ กว่าจะทอดได้นะครับ ประมาณสองชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมง หรือสองชั่วโมง หรือสามชั่วโมง ค่อยทอดได้นะครับ เพราะว่าความเย็นนะครับ เพราะว่าแป้งมันเย็นนะครับ เราจะต้องเก็บแบบนี้นะครับ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานอนมาตื่นมาทำที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ อันนี้คือสังขยานะครับ อันนี้คือสังขยานะครับ เราจะใช้อยู่ในตู้แบบนี้นะครับ เราจะกรอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้นะครับ สังขยาเนี่ยครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง อ่า เราไปขายมันก็เย็นเหมือนเดิมครับ เราไปขายมันก็เย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปวางไว้ข้างนอกมันก็เย็นเหมือนเดิมนะครับ ใส่ตู้ไว้อย่างนี้นะครับ จะอยู่ได้หลายวันนะครับ จะอยู่ได้หลายวันนะครับ นี่นะครับ สังขยาของเรานะครับนี่สังขยาใบเตยนะครับ สังขยาใบเตยนะโอเคนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เราจะทอดประมาณสี่นาทีนะครับ ไปก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ อ่าเราก็จะปูขึ้นมาแบบนี้นะครับ